ครับ ผมอาจารย์พัฒน์ครับวันนี้ มาเจอกับสุกิจ อีกครั้งหนึ่ง ในรอบ ไม่ใช่หลายเดือน2-3
3 เดือน
เดือน แต่ว่าเป็นความสุขที่ ดีใจนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราดูไปในวันนั้นอาจจะไม่ได้ชัดเจน ในใจเขาเพราะบางอย่างมันก็มีบางสิ่งนะที่ ติดอยู่ว่ามันจะจริงยังไงแต่5 วัน ที่ผ่านมา มันเป็นจริง
ใช่ครับ5 วันที่ผ่านมาเป็นจริงแล้วก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเอง
โดยเฉพาะเรื่องรถกับเรื่องบ้าน
ใช่ครับ
หลายคนสงสัยอะครับ ว่ามันจริงเหรออยากให้เล่าให้ฟังว่ามันจริงไหม
ก็หลังจากก็ตอนที่เจออาจารย์ครั้งแรกคือรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ หมดอนาคตหรือว่า
อืม
คือชีวิตมันดาวแล้วก็สิ่งที่คิดคือรู้สึกว่าพลังลบมันเยอะเหลือเกินแล้วก็มาเจอกับอาจารย์นะครับแล้วก็อาจารย์ก็เลยชี้แนะแล้วก็อาจารย์ก็ดูบางอย่างให้นะครับว่าสิ่งที่เราจะได้ในอนาคตมันคืออะไรอาจารย์บอกก่อนเลยว่าสิ่งที่ได้มาคือเป็นสีขาว
อืม ครับ
เป็นรถ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่คิดมันจะขายรถเพราะว่าตั้งแต่ชีวิตมันดาวเหลือเกินแล้วไม่คิดว่ามันจะได้
เออ ครับ
จากนั้น5 วัน
อืม
รถคันนี้ก็มาหาผม
อืมเป็นโตโยต้าคัมรี่
เป็นโตโยต้าคัมรี่คันนี้รุ่นท็อป
สีขาว
สีขาวรุ่นท็อป
อืมแล้ว ถัดมาอีกสักพักหนึ่ง
ถัดมาอีกสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ อะไรอีก
อืม
สักอย่างหนึ่งอาจารย์ก็มาดูอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่ามันจะเป็นบ้าน
อืม ครับ
สีขาว
อืม
ซึ่งผมก็เลยบอกว่ามันเป็นไม่ได้หรอกว่าบ้านผมมีแล้วแล้วผมจะซื้อทำไมเพราะว่าบ้านมันก็ราคาแพงนะครับจากนั้น
ใช่ ใช่
ก็มีนายหน้า
อืม
เขาโทรมาขอซื้อบ้านผม
อืม
ซึ่งขอซื้อทั้งหมดเยอะอะครับ3-4 ครั้ง
อืม
ครั้งแรกก็มีคนขอซื้อแต่ไม่ผ่านสู้ไม่ผ่าน จนมาล่าสุด2 คนแย่งกัน
อืมแย่งกัน
แย่งบ้านผม
แย่งวันนี้ในวันนี้เลยนะ
วันในวันนี้ครับแย่ง
ในวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเราก็คิดว่าเราถอดใจละไม่อยากจะขาย
ใช่ครับ
เราอยากจะเก็บของเราไว้ว่าเป็นอันนี้ก็คือเป็นบ้านที่เรานอนอยู่ทุกวันเนาะแต่ว่าประเด็นมันคืออะไร เมื่อกำหนดไว้แล้วว่ามีอะไร เราอาจจะไม่ได้ต้อง อาจจะฝืนไม่ได้นะ เออ
แล้วสิ่งที่ผมหลังผมบอกกับเซลไว้ว่าหลังจากวันอาทิตย์วันนี้คือวันเสาร์ที่ 13เราพรุ่งนี้ผมขอราคานี้
อืม อ่า เรา อืม
ราคาสุดท้าย
สุดท้าย
นอกนั้นผมไม่ขายแล้วจะขายคือราคา
อืม
3.5 ล้านขึ้นนะครับ
อืมอืม
จนมีคนแย่งมาสองรายวันนี้แล้วปิดจบคือโอนมัดจำจองเรียบร้อย
ทั้งสองคนเลย
ทั้งสองคน
อ่าซึ่ง
แล้วเขาก็จะไปแข่งกัน
จริงๆแล้วมันไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนนะเพราะว่าผมก็อยู่ในวงการเรื่องการซื้อขายบ้านหรือทำอะไรพวกนี้ก็ผมบอกว่า
ใช่ครับ
รับไว้เถอะ เพื่อที่จะได้มีการแข่งขันเพราะว่าบุญบารมีแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าจบอะไรได้ไวเนี่ย เขาจะได้ ทำตามความฝันของเขา ก็คือบ้านที่เขาไปดูไว้ ว่าจะเซตอะไรยังไปยังไงทีนี้คือ มันห่างจากความรู้สึกเราไปนิดนึงแต่มันยังกลับเข้ามาสมบูรณ์กว่าเดิมอีก
ใช่ครับก็คือที่แรกมีคนที่จะซื้อ
อืม
แล้วเฟลคือเหมือนเขาพูดไม่ผ่านพอไม่ผ่านแล้วเราคิดว่ามันไม่น่าเปลี่ยนแล้วล่ะคือเราปล่อย
อืม ครับ อืมอืม
หลุดบ้านหลังนั้นจะปล่อยหลุด
อืม
ปรากฏว่าบ้านเขารอเจ้าของ ผมโทรไประงับ ที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาบอกว่ากำลังจะมีคนมาวางมัดจำ
อืมอืม อืมอืม
บ้านหลังที่ผมจะต้องการ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า
แป้วแป้ว
บ้านมันรอเราจริงๆมันเป็นของเรา
อืมอืมอืม ครับ
ของของเรายังไงมันก็ต้องเป็นของเรา
ครับ ยังไงผมฝากคนที่อยู่ชมอยู่ทางบ้านนะครับหรือคนที่มี ความไม่แน่นอน ในความคิด จะต้องมีเรื่องของความหนักแน่น อันนี้ย้ำกับสุกิจเสมอว่าคืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วนะครับ ความหนักแน่น ต้องมีมากถึงมากที่สุด แล้วทุกอย่างก็จะลงตัวท้ายนี้ให้สุกิจฝากกับคนที่ชมทางบ้านหน่อย
ก็ฝากนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ ให้มีความหนักแน่นแล้วก็ยึดมั่นและศรัทธาที่เราบูชาและนับถือและเชื่อฟังคำสั่งของครูบาอาจารย์ทั่วไป และสวดมนต์ไหว้พระอย่าลืมศีลห้าด้วยนะครับ